คุณแม่เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเริ่มแบบท้องแน่นมากค่ะตอนนี้ <laughs> ใกล้มากๆจริงๆค่ะ ใกล้จริงๆ ทำงานยันขึ้นเขียงค่ะ จริงๆอีกสองวันคลอด อีกสองวันคุณหมอนัดไป admit แล้วค่ะ ก็ก็คุยคุยกันอยู่ค่ะว่า ยังไม่อยากฟันธงอะไร เดี๋ยวมาปุบปับเอ้าเซอร์ไพรส์มีอีกคน ทั้งๆที่บอกว่าปิดอู่ไม่ไม่ได้ รอรอดูก่อน
นะ
ร่วงสุด
หนึ่งอ่ะมาศิษย์เก่าค่ะเป็นไงคะวันนี้ได้กลับมาเยือนอีกครั้งในรอบกี่ปี
ๆศิษย์เก่า โห คือจริงๆ สาขานี้ค่ะ แพทไม่เคยมาเพราะเขาเพิ่งเปิด สองพันสิบแปด ก็ได้ข่าวว่าพี่ๆนักข่าวก็ไปกันผิดหมด เพราะว่า Shrewsbury ทุกคนจะรู้ว่า
เป็น River City กันหมด
อะ ริมแม่น้ำเนาะก็โตที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าคือประทับใจกับกับ Shrewsbury มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญไม่ใช่แค่เรื่อง academic แต่ว่าเขาเขาให้ opportunity เด็กหลากหลายด้านมาก คือเราโตมาเราได้มีโอกาสทำเอ่อเรียนพวกดนตรีกีฬา การแสดงคือมันทำให้เราได้ค้นพบ passion ตัวเองตั้งแต่เด็กๆ แล้วเขาก็ค่อนข้าง support เด็กทุกคนแบบ support passion ของเด็กทุกคนค่ะ ก็เรียกว่าวันนี้ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาในฐานะศิษย์เก่าและคุณแม่ลูกสองเนาะ
เออ
ใช่ happy มาก
แนะนำในฐานะรุ่นพี่หน่อยละกันจากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะแบบพาลูกมาเรียนที่แบบว่าชุดนี้
ค่ะ คือ campus นี้ค่ะ วันนี้เป็นเป็นอะไรที่พิเศษมาก เพราะว่าเขากำลัง launch โปรแกรมอีกแบบ ซึ่งก็คือโปรแกรม bilingual ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะสอนภาษาอังกฤษกับภาษาจีนก็คือจีนกลางนะคะ ควบคู่กันไปเลย ซึ่งตอนแรกเราก็โหเด็กเด็กจะไหวเหรอเรียนสองภาษาแบบคณิตก็สองภาษาวิทยาศาสตร์สองภาษา แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้เด็กมี critical thinking หรือว่ามีความคิดที่หลากหลายขึ้น แล้วเอาจริงเด็กเล็กอะสอนง่ายกว่าตอนโต เพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าโอ้จริงๆมันมันเป็นโอกาสที่ดีมาก แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสมาเรียนคอร์สเนี้ยค่ะ จะจะได้เปรียบในอนาคตมาก
อ่ะอัปเดตแม่หน่อย
ๆ ค่ะ คุณแม่เริ่มหายใจไม่ออกแล้วเริ่มแบบท้องแน่นมากค่ะตอนนี้ <laughs> ใกล้มากๆจริงๆค่ะ ใกล้จริงๆ ทำงานยันยันขึ้นเขียงค่ะ <laughs> จริงๆอีกสองวันคลอด อีกสองวันคุณหมอนัดไป admit แล้วค่ะ ใช่ สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว ใช่ค่ะ จริงๆ ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งเมื่อคืนรู้สึก อุ๊ย ปวดท้อง จัดกระเป๋าดีกว่า คือรอบนี้มันเหมือนเราชิลกว่ารอบแรกด้วยมั้งคะ คือทุกๆอย่างก็กะว่าก็ใช้ของพี่ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมา <laughs> ตื่นเต้นนะ แต่แค่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อของใหม่ ไม่ได้เตรียมอะไรใหม่ก็กะว่าก็ reuse เอาค่ะ แต่ก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นหน้าน้อง ตื่นเต้นที่จะดูว่าเออพี่อลิเชียจะจะเป็นพี่ยังไงก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นสิ่งที่เรารอดู
แต่ว่าจริงๆ คืออัลตราซาวด์อะไรก็พอเห็นหน้าของ
ไม่เห็นเลย เห็นหน้าน้องแบบครั้งเดียวทั้งทั้งการ
อ้าวทำไมอ่ะปิดหน้าเหรอ
เหมือนตอน โฟร์ ดี ที่อัลตราซาวด์ไปก็คือหันหน้าข้างตลอดจนจนเราก็แอบลุ้นเหมือนกัน
เออ
ว่าจะได้พ่อหรือจะได้แม่มากกว่ากัน
ในใจที่อยากให้ได้ใครคะน้องเอลิเซียนี่คือชัดเจนมากว่าหน้าเหมือนใคร
ทุกคนบอกลูกชายก็ต้องเหมือนแม่ไหมคะ <laughs> เอ้ยแต่ไม่ไม่คาดหวังค่ะ
เออ
เหมือนพ่อก็เหมือนพ่อเหมือนพ่อก็ดี
เหมือนใครก็ได้
เหมือนใครก็ได้
ชื่อไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ก็คุยคุยกันอยู่ค่ะว่า ยังไม่อยากฟันธงอะไร อาจจะรอลูกสองคนนี้เอ่อเข้าโรงเรียนโตอีกสักหน่อยเราค่อยมาตัดสินใจ เหมือนคุณพ่อก็บอกว่ายังยังไม่ต้องรีบคิดหรอก คือเราเราเลี้ยงเรา enjoy ไปก่อนแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกที เดี๋ยวมาปุบปับเอ้าเซอร์ไพรส์มีอีกคน ทั้งทั้งที่บอกว่าปิดอู่ไม่ไม่ได้ รอรอดูก่อน
ว่าคุณพ่อก็อยากมีสาม
ตอนนั้นคุณพ่ออยากมีสามมากๆ คือเขาก็บอกเขาพร้อมนะ แต่ อยู่ๆพอใกล้คลอดพ่อก็บอกว่าอุ๊ยสงสารแม่ <laughs> บอกว่าแม่แม่น่าจะเหนื่อยก็แล้วแต่แม่ค่ะแล้วแต่แม่
พ่อแบบเริ่มเห็นใจ
เริ่มเห็นใจเราแล้วว่า คือลูกคนโตก็คือติดแพทมากๆ คือทุกวันนี้เรายังเรายังอุ้มเรายังอะไรแบบพาเขาไปเล่นนู่นนี่นั่น ก็เขาน่าจะเริ่มเห็นใจแล้ว
เอลิเซียตอนนี้แค่เท่าไหร่นะหนึ่งขวบกี่เดือน
หนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนนะคะ ใช่ค่ะ ยังไม่สองขวบเลยอ่ะแล้วก็มีน้องเล็กก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเออบริหารเวลาในบ้านยังไง ก็เดี๋ยวดูกันอีกที คุยค่ะ เขาจะแบบจับท้องแม่แล้วก็จูบแล้วก็บอกว่า baby แล้วก็จะแบบจับพุงตัวเองแล้วก็บอกว่า baby <laughs> คือเราก็พยายามพยายามสอนเขาในทุกๆวันค่ะ แต่เราเขาก็ยังเด็กมากเนาะอืม
มีมีแบบว่าคุยกับพี่โน้ตไหมว่าเฮ้ยถ้าลูกคลอดออกมาแล้วใครจะดูคนโตใครจะดู
คุยค่ะ จริงๆคุณหมอก็บอกว่าวัยยิ่งวัยนี้เขายิ่งติดแม่ค่ะ เราก็ต้องเตรียมทั้งคุณยายทั้งพี่เลี้ยง คือโชคดีที่เขายังติดพี่เลี้ยงยังติดคุณยาย แม่ก็จะจะเบาลงหน่อย เพราะว่าถ้าไม่มี เอ้ยถ้าเขาติดแพทคนเดียวอ่ะก็ก็จะลำบากมากๆใช่
ก็เรียกว่าอาจจะต้องมีคนมาช่วยเลี้ยง
แพทว่าช่วงแรกต้องปรับแน่นอน เพราะว่าแม่ก็คือภารกิจหลักก็คืออยู่กับคนเล็กให้นมเนาะมันก็จะถูกดึงดึงออกมานิดนึงใช่ค่ะ ชื่อยากมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าชื่อผู้ชายมันยากจริงๆ คือก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณพ่อเหมือนเดิม แพทแพทยังไม่ชอบชื่ออันไหนเลยอะ มีประมาณสองสามชื่อแต่แต่ไม่ฟันธงเลยค่ะ รู้สึกว่าผู้ชายมันยากที่จะน่ารัก <laughs> ชื่อผู้ชายมันน่ามันยากอ่ะ ไม่ได้ดูค่ะ น่าจะน่าจะน่าจะดูแค่หน้าเขาแล้วก็ว่าเข้าหรือเปล่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รอรอคลอดปุ๊บ นี่แหละ อาทิตย์นี้ทุกคนได้ ถ้าถ้าลง ไอ จี ปุ๊บ ทุกคนก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันค่ะใช่
ชื่ออะไรเออแต่ว่าต้องต้องคล้องกับพี่สาว
นี่ก็ยังไม่ฟันธง น่าจะ
ตัวเองเหมือนกันนะ
ไม่มีคล้องเลยค่ะ ที่อยู่ใน list โอ้ ไม่มีเลย ไปแบบ แต่มี
คนละแนวเลยเหรอ
โอ้ คนละแนวกับพี่เลยอ่ะ ใช่ค่ะ แต่คุณพ่อก็ให้คุณพ่อเลือกละกัน
อ่าเขาเขาเห่อะไหม
เขาตื่นเต้นค่ะที่จะมีลูกชาย คือเขาเป็นคนขนาดกับลูกสาวเขาเขาเล่นแรงมาก
อ่า
จนบางทีเราแบบ เอ้ยนี่ผู้หญิงนะ <laughs> แต่เขาเขาเลยดีใจค่ะที่จะได้พาลูกชายไปทำกิจกรรม adventure เขาชอบแบบไปปีนเขาไปพายเรือเนี่ย เขาก็บอกว่าดีใจที่นี่แหละพาลูกชายไปลุยด้วยกันได้แหละ สมใจคุณพ่อ
ก็คือเตรียมมีเพื่อนให้พ่อ
ใช่ค่ะ
เออแต่สำหรับเราตอนนี้ก็คือเรียกว่าเตรียมรอคลอดทำใจให้สบาย
ก็ดีใจค่ะที่ยังมีงานอยู่ รู้สึกรู้สึกโชคดีมากที่เรายังได้ทำงานแล้วเรายังแข็งแรง ก็อยากคลอดแล้วก็อยากกลับมาทำงานไวๆ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
คือแม่กะว่าจะไม่พักนานตัวแพทเนี่ย
จริงๆแพทมีงานอีกทีก็คือหนึ่งเดือนหลังคลอดพอดีเลย ใช่ใช่
มาก
แต่ว่าอยากคาดหวังเรื่องหุ่นนะ <laughs> ไม่ไม่ แต่เราก็จะพยายามมาดูแลสุขภาพจิตใจเรา แล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าถ้าเรายมลูกก็ก็จะจะไม่ดีอ่ะเขาก็จะไม่ได้รับน้ำนมหรืออะไรที่มันมันเป็นคุณภาพใช่ค่ะ
ตั้งใจจะคลอดยังไงคะผ่า
ท้องนี้ก็เหมือนท้องแรกน่าจะต้องผ่าค่ะ ไม่ไม่ไม่เสี่ยงการปวดท้อง
อ่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือรอเนาะ
รอค่ะอีกอีกแป๊บเดียวจริงๆค่ะ
อีกแป๊บเดียวจริงๆอ่า
ไม่ได้ดูฤกษ์ค่ะ ก็คือคุยกับคุณหมอ คุณหมอแนะนำอะไรยังไง เราก็ล็อกวัน ใช่
แค่หลอกวันแต่เรื่องเวลาเรื่องอะไรไม่ได้ไม่ได้ fix ไว้เลยว่าต้องคลอดกี่
เรื่องเรื่องเวลาก็เลือกแล้วเลือกแล้วค่ะใช่ค่ะ
เลือกแล้วด้วย
ก็นี่แหละค่ะ ให้คุณพ่อกับคุณหมอ <coughs> จัดการเลย
เลือกเป็นเวลาที่เราแบบเหมาะสมที่สุดอย่างนี้หรือว่า
เอาเอาเวลาสะดวกสบายไม่ต้องตื่นเช้ามาก <laughs> เอาแบบสบายสบายเราไม่ประมาณนี้ค่ะ
คือมีปรึกษาแบบหมอไหนไหมคะว่าต้องเลิกกี่โมง
จริงๆก็หมอหมอที่เราฝากครรภ์นี่แหละค่ะ ใช่ <laughs> ไม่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 ได้ขนาดนั้นค่ะ
อ๋อไม่มีแบบหมอดูไม่มีหมอ
ใช่ เอาเลือกสะดวกค่ะ วันสะดวก
แต่ว่าตั้งแต่คนแรกก็คือเหมือนเลิกเป็นแบบ
คนแรกปุบปับมาก เพราะคนแรกคือเรา plan จะคลอดธรรมชาติมาโดยตลอด จนกระทั่งอ่ะใกล้กำหนดแล้วตรวจดูแล้วคุณหมอก็บอกว่าขอนัดมาเร่งคลอดนะ
อ่า
เพราะว่าอ่ะน้องโตแล้วกลัวว่าเราจะมีปัญหา ซึ่งตอนนั้นเราก็คงนอยจริงๆ เราไม่ปรึกษาใครเลย เรากลับไปเครียดร้องไห้ว่าแบบ เออเราเราจะไม่ได้ตามแผนเราแล้วนะ เราต้องโดนฉีดยาเร่ง เราต้องโดนเจาะน้ำคร่ำก็เลยกลัวนอยแล้วก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
ผ่าฉุกละหุกแล้วก็ผ่าแบบ ไม่ได้ตั้งตัว ก็เลยคิดว่าอะรอบนี้ทุกอย่างน่าจะ smooth ขึ้น เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
นี้ได้เตรียมพร้อม
คนนี้ถือว่าถือว่านิ่งมาก
เออ
ใช่ค่ะ สบายสบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ Happy New Year นะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้แฟนๆ TOP DARA ทุกคนมีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ และทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ และที่สำคัญที่สุด ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ มีพลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานาไปตลอดทั้งปี และมีความสุขทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ